ทอดมันสารพันผัก
ผักครับ
เมนูสร้างอาชีพพี่เอิร์ธ
นี
วันนี้เราจะเอาเป็นเนื้อทอดมันนะครับหุ้มด้วยถั่วฝักยาวกระเจี๊ยบแล้วก็เห็ดเอา
่ เดี๋ยววันนี้คุณอาร์มจะสอนสูตร
นี่
แบบละเอียดเลย
ใช่ครับนี่ห่อกระเจี๊ยบนี่ของโปรดผมเลยนะกระเจี๊ยบพี่เอิร์ธเราก็มีเห็ดด้วยอ่ะพี่เอิร์ธนี่มีเห็ดด้วยนะ
นี่ ถั่วฝักยาว
เห็ด กับน้องอาร์มนี่
นี่
ใส่ลงไป
เดี๋ยววันนี้คุณอาร์มจะบอกสูตรแบบละเอียดเลยใช่ไหมครับ
บอกแบบละเอียดยิบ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 เลย
เอาตั้งแต่แบบทอดมันเลยนะโอ้โห
เอาตั้งแต่วิธีผสมเลยพี่เอิร์ธจ๋า
มา
วิธีผสมแล้วก็ไปซีหุ้มเลย
ขอสูตรแบบเด้งๆนะคุณอาร์ม
ได้เลยเรามาผสมตัวทอดมันกันดีกว่าครับไปไหนพี่เอิร์ธกลับมาก่อน
เอาเดี๋ยว
นี่นะวันนี้มีผู้ช่วยแล้วนี่โหพี่เอิร์ธเอาอะไรมาให้ผมบ้างเนี่ย
นะครับ วันนี้มี
อ่ะ มีอะไรบ้าง
เนื้อปลากายแท้
มีเนื้อปลากายแท้
มีข้าวโพด
ข้าวโพดแอ้
เข้ามาให้หัวใจผมก็ได้ฮ่า
เราก็จะเตรียมเนื้อปลากายเป็นเนื้อปลากายขูดแท้นะ วันนี้เราใช้ทั้งหมด2กิโลเลยพี่เอิร์ธจ๋า
ครับผม
2กิโลเทลงฟึ่มปลากายแท้2กิโลนะครับนี่อันนี้เราก็เขาจะขูดเอาแต่เนื้อมา
ปรึม เราก็ไปสั่งอย่างนี้มาเลย
สั่งมาได้เลย
ใส่อะไรครับ
ใส่นี่เลยพริกแกงเผ็ดทีเด็ดรอยหลี
หัวพริกแกงอะไรนะ
พริกแกงรอยหลีครับ
โอ้โห
นี่
ของเจ้าของชื่อ
ชื่ออาร์มรอยหลี
โอ้โห
เราใช้ทั้งหมด 400กรัมพี่เอิร์ธจ๋า
โอ้โหแล้วกระปุกนี้กี่กรัม
กระปุกนี้ใส่มา400กรัมพอดิบพอดี
โอ้โห
นี่เราใช้หมดกระปุกเลยนะ เป๊ะเลยพี่เอิร์ธจ๋า
ใช้หมดแล้วผมขอกระปุกได้ไหม
ได้
ผมจะไปใส่ของ
เลย
อ้าว
นี่อย่าแกะติ๊กเกอร์ออกนะ <laughs> นี่เราผมคำนวณมาพี่เอิร์ธให้มันพอดี1กระปุก400กรัมเลย <laughs> น้ำตาลทราย40กรัมครับใส่ไปเลย
อ๋อ ลงครับ โล
ด้วยน้ำปลา60กรัมพี่เอิร์ธจ๋า เทไปเลยตามด้วยไข่ไก่ทั้งหมด3ฟองครับพี่เอิร์ธจ๋า
จ้ะ จ้า
หลายคนถามว่า
ทำไมใช้3ฟองเพราะว่าตอนแรกเอามา4ฟองพี่เอ้ยไปทอดฟองหนึ่ง
เพราะว่า ใช่แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่
ไข่ไก่เนี่ยมันจะช่วยให้ตัวเนื้อทอดมันเนี่ยมันนุ่มขึ้นครับพี่เอิร์ธถ้าเราไม่ใส่ไข่ไก่เนี่ยเนื้อมันจะไม่ค่อยนุ่มนะครับนี่เป็นสูตรนะครับเป็นสูตรใบมะกรูดซอยนะครับนะ
อ่า อ่า อ๋อ
นี่20กรัมครับ
แล้วถ้าตามด้วย
ถั่วฝักยาวครับผมประมาณ
อ๋อ
100 กรัมครับ
เอ๊ะทำไมฝักยาวคุณลอกแล้ว
แต่ผมซอย ละเอียดไง
อ๋
ซอยสั้นๆนะครับเราก็จะผสมตัวเนื้อพริกแกงไข่ไก่เนื้อปลากรายขูดนะครับถั่วฝักยาวใบมะกรูดน้ำปลาน้ำตาลให้เข้ากันดีจ้ะพี่เอิร์ธจ๋า
อ ผสมให้เข้าเหมือนเรานั้นรักกัน
นี่
ความผูกพันนั้นเหมือนทอดมันนี้ กินอร่อยอร่อยและดูดีลอยอีหลีลอยอีหลี
ดีนักแล
ดีนะ
เราก็จะนวดนะครับให้มันเหนียวได้ที่เลยพี่เอิร์ธนี่ <laughs> วิธีนี้ ทำแบบนี้ได้เลยนะมันจะได้ยิ่งเหนียวยิ่งขึ้นฟูเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
นี่ตอนนี้เราก็ผสมจนจะได้ที่แล้วพี่เอิร์ธจ๋า เนี่ยโอ้โห เนี่ยเราผสมตัวเนื้อทอดมันเรียบร้อยแล้วพี่เอิร์ธจ๋าเราก็เตรียมผักเลยนะผักสดๆเมนูนี้เรียกว่าทอดมันสารพันผัก
จ้ะ ทอดมันสารพันผักเอาก็อร่อยต้องเอาผักมาพัน
ใช่
ซึ่งตอนนี้มันมีเทคนิค
มีเทคนิคคือ
ที่คุณอาร์มอยากจะบอก
ก็คือวิธีเราจะเอาทอดมันมาพันเนี่ยนะถ้าเราไม่เอามือเนี่ยไปชุบน้ำก่อนนะครับนะมันจะ
ติด
จับตัวทอดมันยากเราต้องเอามือชุบน้ำก่อนมาได้จับง่ายๆแล้วก็มาพันแบบนี้
ชุบน้ำลองดูเนาะ
ชุบน้ำลองดูระหว่างหุ้มเนี่ยให้เราเอามือเนี่ยไปจุ่มน้ำไว้ด้วยนะครับมันจะได้หุ้มง่ายแบบนี้นี่
วันนี้ กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบนะ ระหว่างทำก็อย่าลืมนะครับเอามือจุ่มน้ำด้วย แล้วก็หุ้มแบบนี้เลย
กระเจี๊ยบเนี่ยเอาไปตัดคั่วก่อน
ตัดขั้วก่อน
แต่ตัดใจอ่ะ
เราไม่ทำนะครับ เราก็จะโชว์ตัวผักไว้ด้านบนด้วยแบบนี้
นี่
นี่หุ้มไปตามด้วยเห็ดนะครับนะวันนี้นี่แล้วก็หุ้มไปได้เลยพี่เอิร์ธแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปทอดกันนะครับพี่เอิร์ธจ๋านี่เลย นี่ แล้วก็เตรียมตัวเนื้อทอดมันปลากรายของเราแล้วก็หุ้มไปเลยอย่างนี้
ถั่วฝักยาว
แบบนี้เลยพี่เอิร์ธนี่นะเนี่ยสวยหุ้มผักแบบนี้ทอดมันสารพันผัก
ผักครับ
เมนูสร้างอาชีพพี่เอิร์ธ
นี
วันนี้เราจะเอาเป็นเนื้อทอดมันนะครับหุ้มด้วยถั่วฝักยาวกระเจี๊ยบแล้วก็เห็ดเอาลงทอดเลยดีกว่าพี่เอิร์ธจ๋า
่ เดี๋ยววันนี้คุณอาร์มจะสอนสูตร
นี่
แบบละเอียดเลย
ใช่ครับนี่ครับเอาทอดมันที่เราหุ้มเนี่ยเอาหุ้มกระเจี๊ยบหุ้มถั่วฝักยาว
โหน่ากินเนาะ
นะครับหุ้มข้าวโพดแบบเนี้ย
โห
หุ้ม
ผมเห็นมีถั่วฝักยาวด้วยนะ
ใช่มีถั่วฝักยาวด้วยแล้วก็หุ้มเห็ดนะพี่เอิร์ธเนี่ยหุ้มเห็ด
นี
เนี่ยถั่วฝักยาว่นี้ของโปรดพี่เอิร์ธเลยใครที่ชอบทานผักนะครับบอกเลยเมนูเนี้ยอย่าพลาด
ผมว่าเอาไปทำกินทำขาย
สร้างอาชีพดีนักแลเลย
ดีนักแลเลยนะ
นี่ใส่ลงไปเลยครับพี่เอิร์ธจ๋า เมนูนี้สำหรับคนชอบทานผัก
สุดยอด
แบบผมกับพี่เอิร์ธ เนี่ยเราก็จะทอดไฟกลางนะครับจนมันสุกได้ที่นะครับตัวปลากายของเราตรงทอดมันของเรานะครับเรียบร้อยแล้วครับทอดมันสารพันผักของผมกับพี่เอิร์ธนี่โอ้โหนี่เลยสุกได้ที่แล้วใครหาเมนูสร้างอาชีพอยู่พี่เอิร์ธจ๋านี่
ใคร
เอามาพักสนิทน้ำมันหน่อยนี่ โอ้โหน่ากินมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่เอิร์ธนี่ทอดมันสารพันผัก
อยากกินมาก
รู้ป่าวว่าเมนูนี้ชื่อใครตั้งให้
ใครตั้ง
พี่เอิร์ธตั้งชื่อเมนูให้ผมเองสุดยอดมากขอบคุณนะพี่เอิร์ธนี่
<laughs> นี่ครับ
กินพร้อมถั่วฝักยาวนี่จุ่มน้ำจิ้มไก่พี่เอิร์ธ โอ้ยเนี่ยขอชิมหน่อยนะ
อยากกินอันนี้ เฮ้ยต้องกินกระเจี๊ยบป่ะ
เขียวไปโดนถั่วฝักยาวกรอบมากข้างใน
สุดยอด
อร่อยอ่ะ
ทอดมันแต่ละพันผักลงท้องครับ
เป็นไง กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ เจี๊ยบนะหุ้มกระเจี๊ยบจิ้มไป
เกิดมาไม่เคยกินแบบจุ้มกระเจี๊ยบเดี๋ยวลองดู
นี่
อร่อยไหม
กระเจี๊ยบมันฉ่ำหวานมากเลยพี่
ทอดมันเด้งมาก
กระเนื้อทอดมันเด้งสุด
หอม
อร่อยอ่ะหอม
หอม
หอมพริกแกงอ่ะ แกงอร่อยดี
พริกแกงอะไร ลองดูกระเจี๊ยบไหม
มีเห็ด อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆอ่ะพี่เอิร์ธ อร่อยไหม สุดยอดไหมนี่
กระเจี๊ยบเข้า
กระเจี๊ยบมันเข้ามากเลยเพราะว่าเนื้อกระเจี๊ยบอะเวลาทอดแล้วมันโดนความร้อนเนี่ยมันฉ่ำมันหวาน
เอากระเจี๊ยบเอากระเจี๊ยบอัน
อันนี้เห็ดอันนี้เห็ด จิ้มเห็ดนี่ เห็ดกับแตงกวาจิ้มไปอย่างนี้นี่ โหนี่
กระเจี๊ยบ เอ้ยส่งกระเจี๊ยบต่อ
ไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนเลย
ส่งกระเจี๊ยบต่อ
อร่อยมาก เนื้อปลากรายเด้ง นี่ไง กระเจี๊ยบเข้าสุดๆตัวฝักยาว
อร่อย
อร่อยมาก
ยอด
ตัวยาวกรอบๆกรุบ
ยังไม่ได้ลองเห็ดเหรอ
ใช่ก็อร่อยหนุบ ปากกาเขาเด้งดี
ทอดมันหนึบเด้งมาก แถวเห็ดด้วย เด้งเขาเรียกเด้งสู้ฮะ
เร่งสู้ฟันมาก
เด้งสู้
ผมชอบอันเนี้ย
เดี๋ยว
กระเจี๊ยบมากๆเลยอ่ะกระเจี๊ยบอร่อยอ่ะ
อันนี้เข้ามากเลยกระเจี๊ยบเข้ามาก
กระเจี๊ยบอร่อยมากเลย
เข้าเลย
ครับปาก
หยุดได้ไหม หยุดได้ไหม
อยู่แม้กระเจี๊ยบมันฉ่ำเนื้อกระเจี๊ยบเวลาโดนความร้อนมันหวาน
อร่อย
ยอด
น่าไปลองทำสูตรนี้
ทำขายสร้างอาชีพ
ใครทำแล้วมาบอกด้วย
ใครทำแล้วมาเม้นบอกหน่อย
โดยเฉพาะถ้าทำขายทำอะไรมาบอกด้วย
มาบอกได้
อร่อยมาก อร่อยสุดๆสุดยอด
ข้าวยังครับ ผมทอดมันมาฝากผมทำเองทอดมันปลากายเอาไว้ทานครับ ขายอร่อยนะครับขายอร่อยนะครับ ทอดมัน เอามาฝากครับ ทอดมันเอาทอดมาฝากวันนี้อยู่กันสองคนเหรอครับ มีใครอีกไหมเดี๋ยวผมฝากไว้ครับมีใครมีไหม
มีกุ๊กคนนึง
อีกคนหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวผมเอาฝากไว้ให้เขาด้วยนะครับ โอเค ทอดมันครับ ครับผม ทอดมันครับ เอามาฝากครับ ขายอร่อยนะครับครับ
ขอให้รวยๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ